You got some soft lips and some pearly white. I wanna touch 'em in the dead of night. Your smile ignites just like a candlelight. And somehow I know everything's alright.
โอ้ใส่มันอยู่นี่ ใส่มันออกก่อน
ในมันออก
เห็ดบ่เปลี่ยนเลยนี่แล้วมาถ่ายไปเบิ่ง บ่เคยเห็นกินนะนะอยู่คนเดียว เครื่องในมันดีๆใส่ได้อยู่บ่นี่
บ่ค่อยกินกัน
บ่ค่อยกินกัน บ่ขึ้น Facebook บ่ได้เลยคุณทารุณกรรมสัตว์ ขึ้นเฟซบ่ได้ ขึ้นได้แต่ YouTube
เป็นตัดต่อบ่บัดนี้
บ่แล้วข้าง ทำลงก่อน
ว่า มันก็เป็นชั่วโมงอุ่นบ่
แล้วก็ได้บ้างหัวออก มันจะเนื้อมันเนาะ
เยอะ
โอ้ ที่เป็นที่แล้วค่อยเลาะตามชั้นสันฝั่งนี้เนาะ อืม โอ้อยากกินลาบ มันต่างกันจังใดกับลาบปลาซีพีมันมันกว่ากันบ่
เออปลาธรรมชาติเนาะอันนี้
อืม โอ้เลาะเลาะกล้างออกเป็นที่เลย เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อน มามุมพี่ โอ้มันมันบ่มีก้างน้อยบ่ปลานี่ฮะ
เออ ปลาเนื้ออ่อนมีก้างจังได
โอ้มันคือปลานั่น ได้มาแล้วตอนหนึ่ง แช่แข็งไว้บ่นี้
ใส่ช่องฟิตไว้
เบิดละ
หมดแล้วมีสองตัวได้มาสองตัว
แบกพูดกัน โอ้อันที่ครูยอดว่าปลาค้าวครูโตกอย่าตีกัน ตัวสำคัญกว่าเนาะปลาค้าวเนาะ ข้อยก็เบิ่งเนาะ ข้อยก็แย่งแบตไว้เนาะลาวสิไปเอาแหเนาะ ลาวว่าอย่าตีงลาวว่า ข้อยก็บ่ปากแล้วมันหนีแล้วข้อยก็เงียบ มาฮอดถามว่าไอ้โต้งปลาไปไสมันไปแล้วเจ้าบอกว่าบ่ให้ตีง แต่ว่าตัวส่ำขา มันว่ายทวนน้ำมาอยู่อยู่ฝ่ายฝ่ายเทิง อ้าวผู้ใดโทรมาเนาะ ฮัลโหล หัวมันนี่ผ่า ผ่าออก เป็นสามส่วน
ต้ม
ต้มเนาะต้มเผ็ดให้น้ำน้ำน้ำสูตรทุกหัวเดี๋ยวว่าเกลียดวะ
แก๊สเนาะ
ลมพัดเมื่อกี้นี่ ล้างหัวฝั่งนี้ ปลานั่นเอามาลาบได้บ่ฮะ ปลาซาบะไหม ลาบปลาทู มันเหมือนปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อนนี่มีปลาอย่างหนึ่ง ปลาค้าว ปลา ไม่หวานนะวะ เมื่อนาเชฟเพิ่นสิมาโชว์การปาดแบบญี่ปุ่นนะครับมื้อนี้ปาดแบบอีสานก่อน เดี๋ยวเมียเพิ่นฝนมีดอยู่ มีดกำลังเข้า ไฟไหม้หม้อมื้อนั้นอยู่โรงเรียนไฟไหม้หม้อ เปิดแก๊สนี่แหละ ได้เนื้อมาแล้วก็สิมา มาทุบ ซอยเป็นตอนแบบนี้นะครับ คั้นน้ำมะนาวนี่น้ำมะนาวสดๆนี่บ่
อืม
เป็นหยังคือได้คั้นน้ำมะนาวอ่ะ
เนื้อมันเนื้อมันจะแข็งมันแข็ง แล้วก็ดับกลิ่นคาวปลา
เนื้อมันสิเขียว
เนื้อมันจะแข็งเวลาไปลวกมันก็ไม่ยุ่ย
ลวกคือจั่งปลานิลนี่บ่อ้ายบัดนี้คั่วอันปรุงรสคือจั่งอันนั้นแหละแม่นบ่
เอาน้ำต้มปลาแล้วมาลวก
น้ำต้มหัวมันนั่นบ่
อืม
ใส่หยังในน้ำต้มมันหะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่นะ
น้ำปลาแดกนี่ใส่อยู่
ใส่กันบ่ตอนตอนแรกบ่ทันได้ใช้ยามสิกินมันปรุงกัน อันนี้ตอนลวกบัดแรกซื่อ
ตอนลวกนี่ใส่น้ำน้ำปลาแดกอยู่บ่ได้ใส่
ๆอือ
ใส่แต่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
อืมอืมกับเกลือ
กับเกลือแค่นั้น ปรุงกับคือปรุงลาบธรรมดาเท่านี้
อืม
มื้อนี้ลาบสูตรใด สูตรร้อยเอ็ดบ่หรือสูตรอันบ้านเฮา
สูตรบ้านเฮานี่แหละสูตรอีสาน เฮาทั่วไป
นี่มาถ่ายตอนปรุงนะครับเนาะ